วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากขายของดี อะไรก็ตามทำธุรกิจอยู่ อยากทำทำธุรกิจอยู่แล้ว เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นเซลล์นะ เป็นอะไรก็ได้นะคะที่ทำเกี่ยวกับการขายทั้งปวง คุณอยากขายของดีมากๆ ดีมากๆ ดีมากๆ คีย์ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่รู้ไม่ได้นะลูกนะ หนู ต้องรัก ในสิ่งที่ทำ และ รัก ในสินค้า ฟังดูแบบธรรมดาแม่ ธรรมดามากเลยอ่ะแต่พลังมหาศาลมากค่ะลูกนะคะ พลังมหาศาลมากค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่รักในสิ่งที่ทำแม่เจ้าทำไปอีกแปดปีแปดชาตินะลูกนะ ก็อาจจะสำเร็จแบบขืดขืดคืนเคือนเหนื่อยเหนื่อยไม่เมื่อยลาลา แล้วหนูจะรักสิ่งที่หนูทำยังไงคะแม่คะนะคะ หนูต้องรู้สึกนะคะ ถึงความสุข ทุกวินาทีของหนูในการทำงานของหนูมันต้องเกิดมาจากปิติสุข advance นะลูก advance กว่าความสุขปกติ ปิติสุข เออทำอะไรก็ตาม เลี้ยวซ้าย มองขวา เดินหน้า นั่งบนโต๊ะ โคตรมีความสุขเลยว่ะ ชีวิตแม่งไม่มีความสุขขนาดนี้วะ งานนี้ทำไมกูมีความสุขจังวะ รักในสิ่งที่ทำ รักที่แก่นของงานที่เราทำ รักหรือยัง รักหรือยัง ถ้าวันนี้งานที่คุณทำคุณยังรู้สึกว่าแบบ พอวันศุกร์ <laughs> ศุกร์แล้วเว้ย วันศุกร์แล้วเว้ย นะคะ คุณอาจจะเจริญมั่งคั่งได้ไม่เท่าที่ควร นะคะ กลับกันค่ะ ถ้าคุณรู้สึกรักในสิ่งที่ทำวันเวลามันจะหมดไปรวดเร็วเหลือเกินค่ะ เออ นะคะ งานที่ทำเนี่ยคุณสามารถเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ แต่ถ้าทำงานเอ่อที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรทำงานรับเงินเดือนมันอาจจะไม่ได้มั่งคั่งทางการเงินค่ะ แต่คุณจะมั่งคั่งทางอารมณ์และความสุขของคุณค่ะ ถ้าคุณต้องการมั่งคั่งด้านการเงินครูแนะนำให้คุณทำงานเพิ่มค่ะ นะหางานเพิ่มนะคะ ครูบอกแล้วให้คุณจัดเวลานะ ที่จะขยายนะ ธุรกิจของคุณนะ เพื่อไปสานฝันนะ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่ม คุณรู้และงานประจำคุณรายได้เต็ม limit หัวหน้าของหัวหน้าและของหัวหน้า มีเงินเดือนเต็มที่ไม่เกินห้าหมื่นแต่ถ้าความฝันคุณตั้งเป้าไว้เดือนละล้าน มันไม่ถึงอยู่แล้วต่อให้คุณทำงาน สามสิบ ปี นั่นหมายความว่าคุณต้องจัดเวลาหางานที่รักอีกงานหนึ่งมาทำควบคู่กัน อ่านะคะ เมื่อคุณหางานนะคะ คุณแนะนำเลยก็คือธุรกิจออนไลน์ คุณจะขายอะไรก็ได้ เอาที่คุณรัก เอาที่คุณชอบก่อน พอคุณรักในสิ่งที่คุณทำคุณจะขายสบู่นะคะ แตงโมมะละกอส้มโอ อะไรแล้วแต่คุณนะคะ แล้วแต่คุณ แต่ถ้านึกไม่ออกบอกแม่นะ Stone Magic มี เออ นะคะ นึกอะไรไม่ออกอยากขายอะไรนะคะ ก็เอาเริ่มจากสิ่งที่เรารักก่อน พอเรารักที่เราจะทำแล้วเราใส่ใจ เราเรียนรู้ทุกรายละเอียดเหมือนสินค้าเราเป็นลูกของเรา นะคะถ้าวันนี้คุณอยากขายของดีค่ะแต่คุณเห็นสินค้าและคุณต่างวรรณะชนชั้นกันสินค้าก็คือสินค้าคุณเห็นสินค้าแบบ สินค้าไม่มีชีวิต อันนี้มันเป็นกฎจักรวาลนะลูกนะ เมื่อเราให้ค่าเขาเท่าไหร่ เมื่อนั้นเขายิ่งขยายและตอบแทนพระเดชพระคุณเรามากเท่านั้น ครูนะคะพูดกับลูกครูทุกวันนะคะน้ำหอมพลังงานหิน hand cream lip lock เอเซน่า ลิป luxury พูดตั้งแต่ยังไม่คลอด รักเขาใครจะว่าเราบ้าช่างเขาค่ะแต่มีหลายคนที่ทำแบบที่ครูบอกค่ะและประสบความสำเร็จค่ะ ลูกเขาตอบแทนเขาขายของดีขายของหมดขายของปัง คุณเห็นสินค้ากับคุณแยกชั้นวรรณะกันใช่หรือไม่คุณยังเดินข้ามสินค้าใช่หรือเปล่าคุณยังโยนโยนสวสวไปจริงหรือไม่เวลาสินค้าหรือลูกคุณมาส่งที่บ้านคุณรับสินค้าด้วยจิตใจแบบไหน เก็บทุกรายละเอียดค่ะ ลูกแม่มาแล้ว เอาไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะลูก เคยทำแบบนี้กับสินค้าคุณไหม หรือมาถึงเออ โอเคอะ โอ้สต็อกเยอะว่ะ หาวิธีระบายก่อนคุณจะขายแบบหืดฝืดขืดมากขายยากมาก ขายยากมากเพราะคุณไม่เคยรักเขาคุณไม่เคยให้คุณค่ากับเขาแล้วเขาจะให้คุณค่ากับคุณได้อย่างไร